ทำเอาแฟนๆ ใจฟูอีกครั้งค่ะ เมื่อคู่ที่หลายคนจับตามอง อย่างนนกุล ชานนท์และคุณแม่คนสวยตลอดกาล แอฟทักษรสร้างโมเมนต์หวานๆให้โลกโซเชียลต้องละลายกันอีกรอบ เพราะล่าสุดหนุ่มนนกุลได้โพสต์ภาพและคลิปย้อนหลัง จากทริปที่ทั้งคู่เคยไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกัน เรียกว่าบรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความอบอุ่น จนแฟนคลับอดไม่ได้ที่จะกดไลค์กันถล่มทลาย ในคลิปเราได้เห็นนนกุล รับบทเป็นสารถีหนุ่มสุดหล่อ ขับรถคาแอฟชมวิวทิวทัศน์รอบเมือง ท่ามกลางอากาศร้อนแต่เต็มไปด้วยความสดใสของรอยยิ้มทั้งคู่ บรรยากาศดูเป็นธรรมชาติ และเต็มไปด้วยความสนิทสนมที่หลายคนเห็นแล้ว ยิ้มตามแบบไม่รู้ตัว ยิ่งไปกว่านั้น แอฟยังได้เข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ของนนกุล ด้วย feel อ้อนๆ ที่ทำเอาแฟนๆ ใจเต้นแรง โดยเธอเขียนว่า อยากไปอีกค่ะ เพียงแค่ไม่กี่คำก็ทำให้แฟนคลับและชาวเน็ตพากันฟินหนักกว่าเดิม หลายคนรีบเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์แซวคู่หวานคู่นี้อย่างสนุกสนาน เช่น แคมเปญนี้นนกุลชนะอีกแล้ว ยกให้แฟนดีเด่นไปเลย น่ารักแบบนี้ไปเที่ยวกันทุกวันเลยนะคะ เวลาอยู่ด้วยกันช่างน่ารักเหลือเกิน ใจฟูมาก เห็นรอยยิ้มแล้วมีความสุขไปด้วย โมเมนต์นี้ไม่เพียงแต่สร้างความสุขให้แฟนคลับ แต่ยังตอกย้ำให้เห็นถึงมิตรภาพ และความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความจริงใจของทั้งคู่ งานนี้หลายคนถึงกับออกปากว่า อยากเห็นทั้งสองมีทริปหวานๆแบบนี้อีกบ่อยๆ เพราะเพียงแค่ภาพเดียวก็ทำให้หัวใจคนดูอบอุ่นได้ทันที